คุณครูวัดไข้ก่อนค่ะคุณครูวัดไข้ก่อนค่ะคุณครู ครูอุ้มป้าขอวัดไข้ก่อนค่ะ
ผมเป็นครูนะป้าไม่ต้องวัดหรอกนู่นไปวัดเด็กนู่น
อ่ะสวัสดีครูทุกคนผอ.ก็ขอเวลาสักนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้เราจะต้องมีการเปิดให้มีการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงมีทั้งผู้บริหารมีทั้งชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมให้พร้อมพร้อมไหมครูเซนพร้อมนะคะในฐานะหัวหน้างานแล้วในเรื่องของมาตรการโควิดเราก็ต้องพร้อมด้วยถูกต้องไหมคะโอเคค่ะ
พอดูสิคะขนาดพอพูดขนาดนี้ควรพลยังไม่เห็นจะใส่แมสเลยนะคะเล่นอยู่นั่นแหละโทรศัพท์นี่ประชุมนะคะรู้หรือเปล่าอ่ะ
จะอะไรกับพี่มากมายแค่พี่หอบสังขารมาสอนเด็กในแต่ละวันน่ะก็เหนื่อยพอทนอยู่แล้ว
พูดถูกนะคะก็คือทุกคนเนี่ยเขาใส่แมสกันทุกคนยกเว้นครูคนคนเดียวก็เล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ยมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับนักเรียนนักเรียนก็จะต้องดูครูนะยุคนี้เราต้องทำโอเคไหม
ครับพอ ที่เราเรียนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับวันนี้คุณครูก็จะกลับมาทบทวนอีกเกี่ยวกับเรื่องของอักษรสามหมู่ครับอักษรสามหมู่มีอักษรสูงอักษรกลางและก็อักษร ต่ำอักษรสูงมีทั้งหมดกี่ตัวครับเด็กๆ11ตัวอักษรกลางมี อักษรต่ำมีกี่ตัวครับ
คุณครูคะขออนุญาตค่ะ ทำไมคุณครูไม่ใส่แมสคะ
ใส่ทำไมล่ะ
แต่ว่าช่วงนี้โควิดกำลังระบาดนะคะ
เฮ้ยไร้สาระน่ะมันมาไม่ถึงเราหรอกไอ้โรคโควิดน่ะ
ขอโทษค่ะครู
อ่ะเรามาเรียนกันต่อครับหลังจากที่คุณครูได้สอนไปแล้วว่าอักษรสามหมู่ของเราเนี่ยมีอักษรสูงอักษรกลางแล้วก็อักษร
คุณครูคะ นี่แมสค่ะ
เอามาทำไมครูบอกว่าไม่ต้องใช้ กลุ่มใดหมู่ใดที่มีพยัญชนะเยอะที่สุดครับเด็กๆอักษรต่ำมีทั้งหมด24ตัว และวันนี้นะครับคุณครูจะให้เด็กๆเอาอักษรต่ำเนี่ยมา เด็กๆครับเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ครูเกต
คะ
ฝากดูเน็ตหน่อยเนาะพี่รู้สึกไม่ค่อยสบายเดี๋ยวพี่จะไปหาหมอสักครู่นึง
ค่ะค่ะได้ค่ะพี่ ครูอุ้มเป็นอะไรคะ พี่อุ้ม พี่อุ้มอย่าเป็นอะไรนะพี่อุ้ม
เดี๋ยวญาติคนไข้ลองนั่งก่อนครับคุณหมอตรวจว่ายังไงเดี๋ยวจะออกมาแจ้ง
คุณหมอช่วยพี่หนูด้วยนะคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวญาตินั่งรอ
ครับ สวัสดีครับ ก็คุณครูครับจากผลการตรวจร่างกายนะครับ แล้วก็ประวัตินะครับ ทางเราก็สงสัยการติดเชื้อโควิดน้อยนะครับ แต่ยังไงในเบื้องต้นนะครับ ก็คงแนะนำให้คุณครูใส่หน้ากากนะครับ แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆ ใช้เจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อหรือว่าแพร่กระจายของโรคนะครับ
ขอบคุณครับคุณหมอ
คุณครูอุ้มไม่ยอมปฏิบัติตามกฎระเบียบและมาตรการของโรงเรียน ทำให้ท้ายที่สุดครูอุ้มก็ไม่สบายเพราะการกระทำของตนเอง การปฏิบัติตนตามกฎระเบียบนั้น จะช่วยให้นักเรียนและคนรอบตัวปลอดภัย